สวัสดีครับ เช้านี้จะมากับ <laughs> เก็บกับดักกุ้ง หลังที่หนึ่งครับ มาชมกันเลยครับ โอ้โห เงียบครับ เงียบเงียบเงียบพอได้อยู่ครับ โอ้สีมันเป็นแบบนี้นี่เอง พอได้ครับ อย่าเพิ่งปิดนะหลังที่สอง หลังที่สองครับ โอ้โห ปลาเต็มเลย นี่หลังที่สองครับ ซูมได้ไหมครับ กับดักเลยปิดก่อนเนาะคน หลังที่สามครับ มาลุ้นกันว่า จะหมานไหม ตรงไหนล่ะ อ๋อนี่ไง เชือกของเรา โอ้ โอ้ อะไรเงี้ย พอได้ครับ แต่ส่วนมากจะเป็น ปลานิล นี่ครับ โอเค หลังที่สี่ครับ มาชมกัน หัวก็จะทิ่ม มาใกล้ๆครับมาใกล้ๆ โอ้ยทำไมเงียบ หลังนี้เงียบ ใส่ขวดเอาออกไม่ได้ โอ้ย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  ใส่ขวดมันเลยงับไม่ได้ ดึงขึ้นมาก่อน ปิดกันครับ ห้าครับ อืมมันก็ลงมานะครับ เห็นไหมน้องครับ อ่อนมากนะ พอได้ครับ น้องคุณไม่ต้องถ่ายนะครับ อ่ะ
ผมไม่ซื้อแค่นิดเดียวกระมัง
หลังจากที่เรา ไปเก็บกับดักมานะครับ มาเบิ่งผลงานร่วมครับพี่น้องพอแล้วพอแล้ว โอ้จู โอ้นี่ครับพี่น้อง กุ้งอ้อยต่อยครับพี่น้อง เพราะว่า น้องนี่ น้องนี่กระสิบ กระสิมีแต่กุ้งเป็นส่วนมาก อันนี้หลังที่หนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ พอได้ครับพอได้ มันออกยากจัง โอเค สุดยอด หลังที่หนึ่งผ่านไป เปลี่ยนมุมกล้องสิครับ เปลี่ยนมุมกล้องให้หน่อยมั้ง ดูให้หน่อยนะครับ ให้ลูกชายถ่ายให้ครับพี่น้อง หลังที่สอง โอ้ยหลังนี่ โอ้นี่บ่ค่อยหมานพี่น้อง มันสิอยู่หางไฟ ส่วนมากอยู่หางสิบ่ค่อยถือมันสิถืออยู่ทั่วหัว หัวฝาย หัวห้วยหัวหนอง ได้อยู่หน่อยหนึ่ง ประมาณ สี่สิบตัวนี่แหละ โอ้ยออกยากใช่เนาะ นี่ครับ ได้ออกยากผมก็สิเอา พักไว้ก่อนครับคลิปมันยาวโพด นี่ ได้แล้ว หลังที่ สามครับพี่น้อง มีอยู่แปดหลังนะครับ นี่ ตอนใส่ผมก็บ่ได้ ผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับเพราะว่า มันทุลักทุเลอันหม้องใส่มันก็ พื้นที่มันบ่แม่นพื้นที่เรียบคือทาง อีสานทางอื่นครับอันนี้เป็น ทางภูเขา มันละเป็น หม้องย่างยากเดินยากครับ โอ้ยทำไมมันออกยากจัง โอ้ย จะตอบไปก่อน หลังต่อไปครับพี่น้อง หลังที่ สี่ครับ โอ้หลังที่สี่ <laughs> จักงาใหม่งาไหล แต่สะออนบ่ครับพี่น้อง กุ้งเต็มๆเลย รู้สึกว่าสิตัวใหญ่เราบ่ได้ไปดักโดนละ ตอนนั้นเราไปดักดูเลยมีแต่ตัวน้อยๆนำคน บ่ได้ไปดักเป็นหลายเดือนแล้วครับ น้องนี่ น้อง นี่แหละหลังนี่แหละที่มัน ทุลักทุเลตอนนั้นนะ เราต้องไปซ่อมมัน หรือมันพังแล้วก็ไม่รู้ นี่ครับพี่น้อง กับดักก็บ่ค่อยทนปานใดครับพี่น้อง อืม โอ้ย <laughs> โอ้ย ออกยาก เอาออก ตั้งไว้ข้างนอกเลยน้องฟ้า ตั้งไว้ นี่ หลังถัดไปนะครับ หลังถัดไป เรามาชมกันเลย โอ้ ปลาครับพี่น้อง นี่มีปลา ปลานิลด้วย ปลานิลนี่จะเอาไป นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ
เห็น
เดี๋ยวจะเอาไปปล่อย ในสระของเรา
ใส่นี่
ครับ แป๊บหนึ่งเด้อ อืม หวังว่ายังไม่ตุยนะ
อันไหนปลานิล
ก็ขาวๆไงปลานิลครับ ใช่หมดเลย เก็บใส่ได้ไหม กล้าจับไหม
เอามาเลย
อืม ยังท่านได้ตุยครับพี่น้อง
อันนี้คือตัวใหญ่
ยังไม่ตุย ยังไม่ตุย นี่
นี่ครับ
นี่ครับพี่น้อง เราจะเอาไปปล่อย ปล่อยเลี้ยง มีบ่ออยู่หลังบ้านพี่น้อง
นี่มัน
เราจะมีปลานิลแล้ว ปล่อยเยอะๆเลยกับที่น้องหอยอ่ะ
อีกตัวหนึ่ง
เยอะ สต็อปไว้ก่อนได้ไหมน้องเพื่อนมันจะยาวหลังถัดไปครับพี่น้อง รู้สึกว่าหลัง หลังๆมาสิ สิมีปลานิลครับพี่น้อง นี่มีกุ้ง อันนี้มีกุ้ง โอ้ หลายพี่น้อง โอ้ พอได้ครับ พอได้ ไม่เยอะแต่ก็พอได้ครับ อืม
มีหอยด้วย
มีหอยด้วยใช่ไหม ครบทุกอย่าง จบทุกอย่าง
เก็บหอย
โอ้หลังนี้น่าจะมี ปลานิลอีกนะรู้สึกว่าโดนปลานิลอยู่นี่ไง
นี่หอย
ครับเอาเอาเอา
ไว้ไหน ไว้กับปลานิล
ครับ นี่พี่น้อง หลังนี่กับปลานิลหลายโอ้เขาเสียได้ปล่อยปลานิลหลายแล้ว
จะได้พกพันลูก
ใช่ เลี้ยงไว้หลังบ้านเลย
กุ้งเยอะมาก
กุ้งก็เยอะครับนี่ครับ
โอ้ my god
สองหลัง สุดท้ายนี่รู้สึกว่า เยอะเติบ
อุ้ยมันไม่ลอย
ไม่ลอยก็ช่างแล้วค่อยเลือกออกครับ มา รีบจับใส่ไวๆมันจะ ตุย
ตุยไหม
ตัวใหญ่มากตุย
เฮ้ยเฮ้ยยังรอด
อืม อืม
ตรงโอ้ย หยิบหยิบใส่
ถ่ายยังนี่ ได้ถ่ายไหมนี่
ไม่ถ่าย
ฮะ
ถ่ายถ่ายถ่าย
ปิดไว้ก่อน นี่พี่น้องสรุปยอดแล้วก็สิได้ประมาณ นี่ครับพี่น้อง
ประมาณก้อนสองก้อนประมาณสอง
บู๊พี่น้องโอ้เห็นบ่ครับนี่ หลายบ่ครับ ผู้ ผู้ระวังมันปักมือนะ นี่ครับพี่น้อง ประมาณ ถ้วยใหญ่ สองถ้วยครับ ประมาณสองถ้วย สุดยอดโอ้ยสุดยอดครับสุดยอด สต็อปเลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ